ขอเสียงดังๆต้อนรับน้องบูมสหรัฐครับ
สวัสดีครับ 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 อย่าคาดหวังนะครับ อย่าคาดหวังนะครับ โอ้โห ผมกดดันเลยนะครับ ก็ชื่อบูมนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะครับ ชื่อบูมสหรัฐนะครับ มาจากรายการ The Star Idol นะครับ แล้วแล้วก็เอ่อรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มางานนี้นะครับนี่ฮะมูลนิธิสายใจไทยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าผมร้องผิดหรืออะไรนะครับ อย่าตกใจนะครับ <laughs> อย่าตกใจนะครับเป็นเรื่องธรรมดาครับผม ก็เดี๋ยวไปฟังเพลงแรกนะครับ พอดีว่าวันนี้เตรียมมาสองเพลงนะครับ ด้วยเหตุและผลที่มีมากมายที่ได้ทำให้เราเลิกราไม่อาจจะคืนย้อนเวลาเวลาของเราหมดแล้วแม้ตั้งแต่นั้นจะมีใครๆผ่านเข้ามาในความเงียบเหงาแต่ในใจยังมีเรื่องราวช่วงเวลาที่ฉันมีเธอเก็บเธอไว้ข้างในจนแล้วสุดใจได้คิดถึงเธออีกครั้งเมื่อวันที่เหงาจับใจไม่มีใครฉันยังมีเธอไม่อาจจะรู้ว่าเธออยู่ไหนอยู่ยังไงเมื่อเราต้องจากกันที่ผ่านเลยไปนานนานเธอลืมหรือยังไม่รู้รู้เพียงอย่างเดียวว่ายังมีกันอยู่ในความทรงจำกับภาพเดิมๆวันที่เคยมีกันอยู่ในใจอย่างนี้มานานเก็บเธอไว้ข้างใน จนลึกสุดใจโอ้ได้คิดถึงเธออีกครั้งเมื่อวันที่เหงาเหงาจับใจ ไม่มีใครฉันอยากมีเธอ แต่เธออยู่ที่ไหน เก็บเธอไว้ ข้างในจนลึกลึกสุดใจ ได้คิดถึงเธออีกครั้งเมื่อวันที่เหงา จับใจ ไม่มีใครฉันอยากมีเธอ จะเก็บเธอ ไว้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ลึกสุดใจนะครับ เพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ โอ้ย ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับเอ่อฝากไว้ก่อนครับ ขอบคุณครับ ก็เพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นเอ่ออีกหนึ่งเพลงนะครับที่ผมได้เคยเอาไปใช้ใน รายการ The Star Idol นะครับ ถ้าใครเคยดูก็อาจจะคุ้นๆกันบ้างนะครับ ครับก็ใครไม่มีอะไรทำนะครับ มายืนดูผมร้องเพลงได้นะครับ ยังเหลืออีกเพลงหนึ่งครับ แล้วก็มาเยี่ยมชมภายในงานได้นะครับผม เพลงต่อไปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมชอบมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะร้องบ่อยครับ